もう来てしまった。
来者は客とは限らない。
根性酒あらば。
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะ Feixiao ถ้าคุณมี Robin เดี๋ยวจะคุยแล้วก็เมาส์มอยถึงเรื่องว่าทำไมควรจะเป็นเปิดเหอะในกรณีที่คุณมี Robin ก่อนนะครับคือตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าคุณมี Robin คุณจะสามารถเล่นในคอนเทนต์ได้ทุกๆคอนเทนต์แม้แต่ Pure Fiction ก็จะไม่ใช่ปัญหาของคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Robin เนี่ยคุณจะเจอปัญหาในคอนเทนต์ Pure Fiction ครับเพราะว่ามันจะไม่ได้แบกคุณได้ขนาดนั้นเรายังคงจำเป็นต้องมี Robin อยู่ครับเหตุผลหลักๆเนี่ยก็เพราะว่าทีมที่เล่นมันจะเป็นทีมโจมตีต่อเนื่องมีการโจมตีหลายฮิตเท่ากับสามารถ gen พลังงานให้กับ Robin ได้เยอะพอ gen ให้กับ Robin ได้เยอะ Robin ก็สามารถเร่ง action ให้กับทั้งทีมได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นเพราะว่าเวลาเพื่อนตี Robin ได้พลังงานหรือจะย้อนไปดูที่คลิป Robin ก็ได้ครับพูดง่ายๆคือการมาของ Feixiao เนี่ยแล้วก็ตัวละครใหม่ๆที่เริ่มเข้ามากันเยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่า Robin ถือเป็นตัวละครเปิดเหอะไปแล้วตัวหนึ่งจากเดิมที่มันเคยเป็นแค่เปิดไม่นะนะครับซึ่งทีมที่จะใช้กับ Robin เนี่ยจะเป็นคนละทีมที่แยกกันกับ Ruan Mei อย่างชัดเจนเลยแต่สำหรับคนที่มี Happy Meal แล้ว2เซตเช่นคุณมีแอครอนที่มีเจลชิลแล้วคุณมีไฟฟลายที่มี Ruan Mei แล้วผมมองว่า2ทีมนี้แบบ Happy Meal มันแบกคุณได้ทุกคอนเทนต์แล้วนะปัจจุบันไม่น่าจะมีความจำเป็นใดๆที่คุณจำเป็นที่จะต้องเปิดเพื่อมาทำทีมที่3อีกยกเว้นว่าคุณอยากได้ gameplay ใหม่ๆหรือว่าคุณอวยถ้าใช่2อย่างที่พูดไปก็เปิดไปเถอะครับฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะไปได้ทุกคอนเทนต์แบบที่ไม่มี limit ชีวิตเต็มร้อยจริงๆต้องมี Robin ครับถ้าไม่มี Robin เนี่ยมันจะอึดอัดบ้างแล้วก็ต้องใช้ฝีมือมากขึ้นครับแต่ถ้ามี Robin เนี่ยมันจะ easy ไปเลยฉะนั้นคุณก็ไปตัดสินใจเอาเองว่าสำหรับ ID ของคุณจะเป็นเปิดเหอะหรือเปิดไม่นะสำหรับ Feixiao นะครับแถมมาอีกหน่อยนึงสำหรับคนที่มีงบด้วยความที่ตู่มัน rerun มาพร้อมกันถ้าคุณจะไปต่อไม่ใช่ Light Cone ประจำตัวของ Feixiao นะครับแต่เป็น Robin ใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดไม่ใช่ E1 ไม่ใช่ Light Cone ประจำตัวแต่เป็น Robin ครับส่วนต่อให้คุณมี Robin แล้วคุณทำทีมเสร็จไปแล้วเช่นด็อกเตอร์เลจิโอบวกกับโทปาสอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้แบบนี้มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆที่คุณจะต้องไปเปิด Feixiao นะมันอัปเกรดขึ้นแต่ผมว่ามันไม่เป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์เท่าไหร่แต่ถ้าคุณชอบ let's go ได้เลยครับอย่างแรกเดี๋ยวเราจะคุยถึงประวัติของตัวละคร Feixiao หรือศรีภรรยาคนใหม่ของผมเอาอีกแล้วผมว่าจะปวดคือตัวละครตัวนี้นะครับเป็นนายพลทันสวรรค์แห่งเซียนโจเหยาชิงเป็นหนึ่งใน7นายพลเทพแห่งคันสอนก็คือ Emanator ของล่าสังหารครับส่วนนิสัยใจคอก็เป็นคนเท่ๆตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้แบบ everything จริงการเปลใช้คำว่าฝึกฝนตัวเองมาจนถึงขั้นสุดแล้วมีหลายฉายานะครับก็เดี๋ยวผมไล่ให้เลยแล้วกันครับนายพลทันสวรรค์เป็นนามหรือฉายาที่ถูกจารึกไว้ในตำราครับนายพลผู้นำชัยก็เป็นนามที่ใครๆเขาก็เรียกกันครับแต่ตัว Feixiao เนี่ยไม่ชอบชื่อที่คนอื่นตั้งให้สักชื่อครับน้องบอกว่ามันดูเป็นทางการเกินไปไม่ค่อยชอบเลยมันดูโอ้อวดตัวเองด้วยน้องก็เลยตั้งชื่อให้ตัวเองโดยที่ ดูแล้วโอ้อวดกว่าเดิมอีกก็คือนายพลผู้ไร้3สิ่งก็คือไร้กังวลไร้ความเสียใจและไร้ศัตรูครับไร้ศัตรูแล้วจะไปไล่ฆ่าคนอื่นเขาทำไมวะเพราะจะปวดคือคุณต้องเข้าใจว่าทำงานอยู่กับ Eminator ล่าสังหารถูกไหมก็ต้องไปล่าใช่ไหมแต่ว่าไร้ศัตรูผมก็งงอยู่เหมือนกันครับแต่ตัวน้องเองก็มีปัญหาแล้วก็มีโรคประจำตัวติดตัวนะก็คือน้องจะมีปัญหาจันคลั่งครับมันก็เป็นอาการคลั่งของเผ่าจิ้งจอกเพราะว่าน้องเป็นเผ่าจิ้งจอกครับจริงๆจะบอกว่าน้องมีฉายาที่เจียวชิวตั้งให้ด้วยนะก็พวกคุณรู้กันอยู่แล้วแหละเพราะคลิปที่แล้วผมพูดไปแล้วพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยคุณชอบฉายาที่น้องตั้งให้ตัวเองหรือฉายาที่เจียวชิวตั้งให้มากกว่ากันส่วนผมชอบของเจียวชิวมากกว่าเรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของ damage หลักครับ damage หลักๆของน้องเนี่ยจะมาจากท่าไม้ตายนะครับซึ่งแต่ละฮิตเนี่ยมันคิดฮิตแยกกันทั้งหมดและก็มันต้อง cri ครับถ้าไม่ cri เนี่ยซึมเศร้าครับเหตุผลก็เพราะว่าหลายๆตัวละครนะครับเวลาคุณทำการโจมตีเนี่ยถึงแม้ในพรสวรรค์จะเขียนว่ามีตัวคูณ damage สมมติ 200% ก็แล้วกันครับแต่ damage ที่ออกมาจริงๆเนี่ยมันแยกออกมาหลายฮิตและแต่ละฮิตเนี่ยมันก็มีโอกาสติด cri แยกกันหมดครับแต่กลับกันตัว Feixiao เนี่ยมันจะเป็นฮิตเดียวเลยครับคุณสามารถกดใช้ท่าไม้ตายแล้วตีได้ทั้งหมด7ฮิตถูกไหมครับแต่ละฮิตก็คือมี damage แค่ฮิตเดียวเท่ากับว่าไม่ cri ก็คือซึมเศร้าไปได้เลยครับเลยทำให้เป็นตัวละครที่ถ้าเลือกได้อยากจะมี crit rate สูงๆเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้อง reset กันบ่อยๆครับส่วนเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันจะมีการโจมตี6ฮิตแรกที่คุณต้องเลือกครับแต่จริงๆแล้วคุณ auto ได้นะครับแล้วก็เกมจะเลือกแบบ auto มาให้คุณอยู่แล้วครับไอ้ความแตกต่างกันระหว่าง2แบบก็คือถ้าคุณใช้ขวานนั่นคือใช้การกด E หรือว่ากด skill นะครับจะแรงกับ monster ที่ยังไม่โดนเบรกเพราะว่าจะได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นอีก 30% เบรกก็คือหลอด toughness ยังอยู่และยังไม่ล้มครับแต่ถ้าเกิดว่ามอนล้มไปแล้วเนี่ยการใช้ดาบปลายปืนที่เป็นการกด Q หรือกดโจมตีปกติเนี่ยจะได้ตัวคูณ damage เพิ่มขึ้น 30% ครับแต่จริงๆแล้วเกมจะ auto ให้เราได้อยู่แล้วครับถ้าคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์คุณกด Space Bar รัวๆได้เลยครับเกมก็ลิงก์มาให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ท่าไม้ตายของน้องไม่สนเรื่องของธาตุด้วยนะครับก็คือแอคเกอรอนนั่นแหละแค่มันเป็นมอนเดี่ยวไม่ใช่มอนกลุ่มครับแล้วพอคุณโจมตีครบ6ครั้งแล้วเนี่ยฮิตสุดท้ายก็จะเป็นฮิตพิเศษที่เพิ่มมาอีก1 hit hit นี้เนี่ยจะมีตัวคูณที่ 160% ของ ATK เป็นฮิตที่แรงที่สุดครับซึ่งใช่ครับถ้าฮิตนี้ไม่ cri คุณก็เศร้าอีกเช่นเดียวกันครับโดยตัวคูณ damage รวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ 700% นะครับอันนี้คือรวมฮิตที่7แล้วนะคุณโดยเรื่องของการลด toughness ศัตรูเนี่ยทำได้ดีมากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตัวศัตรูเนี่ยยังไม่ได้โดนเบรกยังมี toughness เหลือเนี่ยประสิทธิภาพในการทลายจุดอ่อนจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวก็คือ 100% ครับโดยปกติเนี่ยจะตีที่ฮิตละ5ครับแต่ว่าพอมีคูณ2ตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นฮิตละ10นั่นเองครับเลยลด toughness ศัตรูได้เยอะมากๆและใช่ไม่สนธาตุครับแถมตัวถ้าไม่ตายก็นับเป็นโจมตีต่อเนื่องด้วยครับและก็จะได้ critical damage 36% ด้วยแต่ว่าคุณต้องอัพ trace เม็ดนี้ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือถ้าไม่ตายน้องสามารถได้ damage จาก2แหล่งก็คืออะไรก็ตามที่เขียนว่าบวก damage ถ้าไม่ตายและอะไรก็ตามที่เขียนว่าได้ damage โจมตีต่อเนื่องครับและสิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้อีกหนึ่งอย่างคือเมื่อคุณใช้ท่าไม่ตายของน้องแล้วเปลี่ยนมอนไม่ได้นะครับถ้ามอนตายแล้วน้องก็จะซ้ำศพอยู่อย่างนั้นเพราะว่าน้องคงจะเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษชั้นใหญ่ไม่น่าลองเอาเป็นว่าเปลี่ยนเป้าไม่ได้แล้วกันครับส่วน super break เนี่ยก็บอกว่าเลยนะครับมีเขาดักไว้เรียบร้อยแล้วครับเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าต่อให้มอนไม่มี toughness เหลือแล้วไอ hit ทั้งหมดที่คุณตีเนี่ยไม่มีการติด damage super break เลยยกเว้นแค่ hit สุดท้ายฮิตเดียวที่มี damage super break ออกมาคุณก็ดูเลข damage ที่ super break มันขึ้นแล้วกันครับซึ่งเป็นซ่วมเอาเป็นว่ามีเขาคิดมาแล้วครับว่าไม่จำเป็นต้องใส่ Ruan Mei เข้ามาในตี้นี้เพื่อให้ Robin ได้มาเฉิดฉายในตี้นี้และไม่ให้เล่น super break ครับเพราะถ้าเล่น super break ได้โกงชิปหายเรื่องต่อไปก็คือ stack ท่าไม้ตายที่เก็บโค ตรง่ายครับเพราะว่าใครตีน้องก็ได้ stack ครับตัว stack ของ Feixiao เนี่ยจะต่างกับ stack ของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมครับเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้มาคุณจะได้3 stack มาเลยจากตัว trace เม็ดนี้ครับซึ่งปกติเราก็จะกดเทคนิคของ Feixiao ก่อนที่จะเข้าสู้คอนเทนต์ end game ต่างๆในเกมอยู่แล้วเราก็จะได้อีก1 stack เพิ่มเข้ามาครับและพอเทคนิคทำ damage เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มอีกครึ่ง stack มาครับนั่นหมายความว่าเริ่มการต่อสู้มาเราจะมี4 stack ครึ่งฮะพี่4 stack ครึ่งอีหยังเบอร์นี่คือการที่ Feixiao โจมตีหรือเพื่อนโจมตีเนี่ยตัว Feixiao จะได้ stack มาทีละครึ่งจะไม่ได้ได้มาทีเดียวเต็มๆครับก็เลยแตกต่างจากเพื่อนๆนั่นแหละครับมันเหมือนกับแอคเกอรอนเป๊ะๆเลยครับแค่เปลี่ยนจากแอคเกอรอนเพื่อนแปะ debuff ใส่มอนหรือมอนแป้งแปะ debuff ใส่ตัวเองตัวแอคเกอรอนก็จะได้ stack มา1 stack ครับแต่กลับกันในกรณีที่เป็น Feixiao เนี่ยเพื่อนแค่ทำการโจมตีใส่มอนหรือตัวเราเองโจมตีใส่มอนเราจะได้ stack เหมือนกันครับแต่ว่าได้ stack แค่ครึ่งเดียวมันเลยเหมาะกับทีมที่มีการโจมตี action ถี่ๆรัวๆนั่นเองครับโดยตัว stack การสะสมเนี่ยคุณสามารถดันไปได้จนสูงสุดถึง 12 แล้วก็มี stack เต็มอีก 1 รอบแต่ว่าตัวเลขมันจะไม่ขึ้นให้คุณ 13 นะครับพูดง่ายๆก็คือมันจะมี 12 แล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งใหม่ 2 อัน แต่ไม่ขึ้น 13 ให้นั่นคือเต็มที่สุดเท่าที่คุณจะมีแล้ว แต่การกดใช้ท่าไม้ตายถ้าคุณดูดีๆคุณจะเห็นว่าพอครบ 6 น้องก็จะมีปีกที่ส่งแสงแล้วนั่นหมายความว่าน้องซัดได้เลยครับแต่ว่าคุณสามารถดองท่าไม้ตายไว้กด 2 ทีได้นั่นเองครับเผื่อว่าจำเป็นที่คุณจะต้องรีด damage เป็นพิเศษในช่วงหลังๆ หรือช่วงตอนไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถดองท่าไม้ตายได้ เราเคยเจอ mechanic นี้มาแล้วทั้งตัวอาเจนตี้แต่กรณีอาเจนตี้เนี่ยมันจะไม่แรงต้องกดแบบตอนพลังงานเต็มนะครับกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนกับรุ่นอัปเกรดมาแล้วก็คือหยุนลี่ที่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้2 stack แต่ว่าเป็นจากเงื่อนไขพลังงานเต็ม 2 ทีแล้วแรงกลายเป็นต้องกดให้ตรงจังหวะแทน แต่กลับกันของ Feixiao เนี่ยจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยครับเก็บได้ดองได้ easy ง่ายๆแค่นั้นเลยครับส่วนเรื่องของการเก็บ stack นอกจากที่เพื่อนๆเก็บแล้วตัว Feixiao เก็บเองแล้วเก็บทีหนึ่งได้เต็มเลยด้วยนะครับเพราะว่าตัว Feixiao จ่าย skill เราได้ครึ่ง stack ถูกไหมครับเพราะเราตีมอนเสร็จแล้วน้องก็ทำการโจมตีต่อเนื่องต่อคิดซะว่าเป็นด็อกเตอร์เรชิโอปาช็อกได้เลยครับน้องก็ได้อีกครึ่งหมายความว่าการจ่าย skill คุณได้เต็มๆแน่นๆที่1 stack แน่นอนครับแล้วก็ทั้ง2ฮิตมันเป็นคนละ action กัน ถึงมันจะต่อกันก็ตาม นั่นหมายความว่า damage Robin ออก2ฮิตเลยทำให้ตี้ของน้องเนี่ยเป็นตี้ที่ต้องการตัวที่สามารถ action ได้บ่อยๆ หรือว่าตัวที่ทำ speed สูงๆไอ้พวกทีม follow up attack เนี่ยจะสามารถช่วยเก็บ stack ให้ตัว Feixiao ได้เร็วแบบเร็วเวอร์ประชดประชันเลยครับอ้าวแล้วมันมีตัวอะไรกันบ้างนะปัจจุบันก็อย่าง Aventurine ที่มีการดีดนิ้ว ซึ่งดีดนิ้วก็เป็นโจมตีต่อเนื่องด้วย ซึ่งแค่มอนตี stack เต็มก็สามารถทำงานได้ยิ่งเจอมอนหมูนี่ดีดนิ้วไม่พัก หรือโทปัสที่มีหมูช่วยตีซึ่งหมูโทปัสก็สามารถให้ stack กับเราได้ แถมยังมี debuff ทำให้ศัตรูโดน damage โจมตีต่อเนื่องแรงขึ้นแถมท่าไม้ตายของ Feixiao ก็เป็น damage โจมตีต่อเนื่องเข้าไปอีก หรือว่ากาลาเกอร์ที่ท่าไม้ตายเร่ง action ตัวเองเท่ากับคุณสามารถตีกดท่าไม้ตายแล้วก็ตีซ้ำได้อีกทีก็ทำให้เราสามารถได้ stack ที่เร็วขึ้นเช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นน้องมาร์ชนักดาบในตำนานที่มีถึงอีเดลอน2แล้วก็สามารถออก follow up attack ได้ทุกครั้งที่ตัว Feixiao เองทำการโจมตี หรือว่าจะเป็นโมเจอที่ออก follow up หลังจากที่ทำการแปะสถานะใส่ monster แล้ว แล้วก็มีเพื่อนทำการตีมอนจนครบ 3 ครั้ง ซึ่ง Feixiao กด skill ทีหนึ่งกับ2ทีแล้ว หรือว่ากรณีอย่างโบรเนีย E4 ที่สามารถยิง follow up attack ได้หลังจากที่เพื่อนโจมตีใส่ monster ที่มีจุดอ่อนเป็นลม แต่นี่แพงหน่อยนะคุณ หรือยูลี่ที่สามารถเคาน์เตอร์ได้ทุกครั้งที่โดนโจมตี หรือว่าจะเป็นคลาร่าก็ตามเนี่ยโอ้ถ้าให้ผมไล่นี่สงสัยคลิปนี้จบประมาณ7ชั่วโมงครึ่งแต่จริงๆตัวไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกคุณผมบัดช็อตเอาเป็นว่ามันมีหลายตัว มากๆที่สามารถนำเข้ามาใส่ในทีมได้ครับฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าคุณชอบอะไรที่แบบตีมันๆตีรัวๆเดี๋ยวคนนี้ตีคนนั้นตีคนนู้นตีเสร็จแล้วคนนี้ซ้ำโอ้โหผมบอกเลยว่าแน่นตับครับนี่ยังไม่นับว่าเวลาเพื่อนทำการโจมตีใส่ monster เนี่ยน้องสามารถโจมตีต่อเนื่องย้ำไปให้ได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเหมือนกับของคาฟกาเลยครับพูดง่ายๆคือ mechanic น้องคือการผสมกันระหว่างถ้าไม่ตายที่เป็นเหมือนกับแอครอนแต่ว่าเป็นมอนเดียวนะครับแถมถ้าไม่ตายยังนับเป็นโจมตีต่อเนื่องมาให้คุณแล้วอีก skill ที่เป็นเหมือนกับด็อกเตอร์เรชิโอที่คุณกดเสร็จปุ๊บคุณก็สามารถโจมตีต่อเนื่องซ้ำไปได้อีกหนึ่งทีแล้วก็มีการผสมการโจมตีต่อเนื่องในแบบของคาฟกาไปด้วยคือเพื่อนตีมอนคุณตามไปซัดให้อีกหนึ่งทีแต่ว่าอันนี้ได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกับของคาฟกาเป๊ะๆเลยนะครับเท่ากับว่าน้องตีถี่มากครับใน turn หนึ่งเนี่ยตี3ทีแน่ๆ skill 1โจมตีต่อเนื่องอีก2ครับแน่นตับผสมกันมาหลายตัวจัดๆฉะนั้นทีมเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่เล่นไล่ไถมอนแบบสนุกโคตรๆเพราะว่ามันตีโคตรถี่เลยครับเรื่องต่อไปก็คือเทคนิคที่นับเป็น quality of life แบบ โคตร quality of life ครับคือตัวเทคนิคของน้องเนี่ยพอคุณกดใช้ปุ๊บคุณสร้างพายุใช่ไหมครับแล้วคุณก็วิ่งเร็วอีกครับมันก็คือมีการติดพายุขึ้นมาแล้วก็มีติดวิ่งเร็วเหมือนกับของตัวละครอย่างหยีคงขึ้นมาซึ่งคุณไม่ได้ยินชื่อตัวละครตัวนี้มานานมากแล้วแม่งก็เลยโคตรคุณภาพชีวิตเลยครับเพราะว่าคุณโกยมอนมารวมกันแล้วซัดทีเดียวได้ครับไอ้พวกหมงหมูคุณก็จัดมาได้หมดเลยแถมวิ่งเร็วมาแล้วด้วยเลยแบบผมพูดคำเดียวเลยนะคุณภาพชีวิตอีฟอายแถมถ้าเกิดว่าคุณกดตัวเทคนิคของโทปัสแล้วเวลาคุณฆ่ามอนคุณจะได้เครดิตเพิ่มมากขึ้นเวลาคุณวิ่งใน world นะครับคุณซึ่งจริงๆในซิมมันก็ใช้ได้นะแล้วคุณก็กดของ Feixiao ต่อเท่ากับคุณลวงมอนทั้งกองมาแล้วคุณเสียแค่เทคนิคของโทปัสหนึ่งแล้วก็เสียเทคนิคของตัวเองอีกหนึ่งแล้วคุณก็รับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำได้เลยอ๋อผมบอกเลยคุณภาพชีวิตอิฟไอแถมตัวเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่รวบมอนมาแล้วฟาดนะครับคือถ้ามอนมันโดนรวบมาเยอะๆเนี่ย damage แม่งยิ่งแรงครับสตาร์ทมามันคือ 200% ATK คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แรงมากนี่พี่ใช่แต่ว่าคุณรวบมอนมาได้เพิ่ม1ตัวแม่งบวกอีก 100% และแม่งตันที่ 1,000% เท่ากับคุณสามารถรวบมาแล้วฟาดได้ที่ 1,000% ถ้าคุณรวบมาได้ที่8ตัวหมายความว่าเวลาวิ่ง world คุณรวบมาแล้วฟาดทีเดียวคือมอนถึงแดนสุขาวดีได้เลยครับสภาพมันเป็นเหมือนในจอเลยครับรวบมาเสร็จพอน้องกดเฟี้ยงฟาดมอนเท่านั้นแหละครับตายทั้งกองตายทุก wave ตายแบบไม่ต้องตี easy ชิบหายกลับกันเนี่ยอย่างแอคเกรอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจ่าย skill 1แต้มต่อ monster 1ตัวครับแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนถ้าของคุณไม่ถึงเนี่ยแอคเกรอนเวลาที่น้องกดใช้ตัวเทคนิคเนี่ยขอให้มันไม่ใช่มอน elite แล้วกันครับมันตายเลยครับมันจะต่างกันตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าของคุณไม่เยอะ Feixiao คุณก็จะ one shot มอนไปเลยทีเดียวไม่ได้ครับแต่แอคเกรอนเนี่ยได้แน่ๆขอแค่มันไม่ใช่มอน elite ขึ้นไปก็พอครับแถมในเรื่องของ damage ของเทคนิคของตัว Feixiao เองเนี่ย ข้าม wave ได้ด้วยนะทั้ง MOC และ Pure Fiction ข้าม wave ได้หมดครับแถมคิด buff ด้วยนะครับถ้าเป็น wave ที่2เนี่ยตัวเราเองก็จะมี buff ที่มีการบวก ATK บวก damage bonus ของ Robin มันก็แรงขึ้นไปได้อีกครับแล้วก็เนื่องจากในคอมเมนต์ของคลิป Creator Server ที่ผมพูดไปเนี่ยเรื่องของการกดเทคนิคแล้วสลับตัวอื่นไม่ได้พายุหมุนหายไปเนี่ยก็ถูกต้องครับคือคุณจะโกงกดหมุนแล้วก็คุณเอาแอคเกรอนมาฟาดทีเดียวให้ตายแบบนี้ ไม่ได้นะครับแถมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเทคนิคของน้องในตอนนี้ก็คือใน MOC ครับห้องบนคุณจะเจอคาฟกาครับคุณกดเทคนิคของน้องและคุณก็นั่งดูคาฟกาได้ครับใช่ครับผมดูประจำดีครับสิ่งต่อไปที่คุณจำเป็นต้องเปิดเนี่ยจากคำถามวลีเด็ดที่คนนิยมถามกันก็คือ E1 หรือประจำตัวตัวนี้แหวกแนวหน่อยครับ Robin ครับ not E1 not ประจำตัวครับอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวย้ำตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งละกันด้วยความที่ตัว Feixiao เนี่ยมีการโจมตีต่อเนื่องตลอดเวลาในทุกๆ turn และเวลาตัว skill ก็โจมตีต่อเนื่องเข้าไปอีกเน้นเล่นกับทีมที่ต้องการ action เยอะๆด้วยเพื่อได้เก็บ stack ให้แก่ตัวเองแล้วก็จากที่เพื่อนๆทำการ action ด้วยแถมตัว Robin เนี่ยมีท่าไม้ตายแล้วเร่ง action เพื่อน 100% ก็คือดึงเพื่อนขึ้นมา action เลยทันทีนั่นแหละเลยทำให้ตัว Feixiao เก็บ stack ได้เร็วแล้วก็เยอะมากๆและด้วยความที่ทุกคน action กันเร็วตัว Robin เองก็จะได้พลังงานเร็วขึ้นด้วยครับแถมเรื่องของ damage bonus เนี่ยตัว Robin เองก็ให้เพื่อนในทุกๆ action ด้วยทีละหมื่นถึง 20,000 อันนี้แล้วแต่ของของคุณนะครับแถมน้องก็จะมีเพลง Welcome to my ปืดปืดปืดให้กับคุณด้วยซึ่งผมรู้ครับแม้แต่ผมก็หลอนเพลงนี้ไปแล้วเลยทำให้มัน combination ดีมากๆครับแถม Robin ยังสามารถเอาไป buff ให้กับทีมโจมตีต่อเนื่องได้ในการบวก critical damage อีก 25% ก็เลยคุ้มค่ามากๆคุ้มยิ่งกว่า E1 ของ Feixiao และ Light Cone ประจำตัวของ Feixiao ในงบ1ทองเท่าๆกันแต่จริงๆ Light Cone ประจำตัวมันถูกกว่านะการันตีมันแค่80แล้วก็โอกาสหลุด rate มันแค่ 25% แต่ถ้าตัวมัน 50-50 และการันตีที่90ยังไงล่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครดูช็อตอนิเมะของ Feixiao แล้วก็ยับโดนตกอยากให้ตั้งเป้าให้ไปถึง E2 นะครับจริงๆตัว E1 ก็เก่งนะครับแต่ว่าผมอยากให้คุณไปจนถึง e d 2 มากกว่าครับเพราะว่าตัว e d 2เนี่ยสิ่งที่ให้กับคุณก็คือถ้าเพื่อนๆของเราทำการโจมตีต่อเนื่องตัว Feixiao จะได้ buff ตัว stack มันเลย1 stack ครับแต่มันจะติดเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าตัว Feixiao เองจะสามารถได้เอฟเฟกตรงนี้เพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้นต่อ1 turn หมายความว่าคุณได้ 6 แล้วก็คือจบแล้วไม่สามารถได้มากกว่านี้จะไปได้เพิ่มอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่ตัว Feixiao กลับมา action เองแล้วนั่นเองครับมันเลยทำให้ท่าไม้ตายนี่คือกดเป็นหมาจิ้งจอกคลั่งอย่างแท้ true ไปเลยพอเรามีอีเดลอน2ครับฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าน้องจะคลั่งของแท้เลยครับถ้ามีตัวอีเดลอน2เพราะยังไงคุณเล่นกับทีมโจมตีต่อเนื่องอยู่แล้วคุณสามารถเก็บ stack ท่าไม้ตายได้บ้าบอพูดง่ายๆคือจากเดิมที่เราคุยกันไว้ว่ามีการผสมแอคเกรอนผสมคาฟกาผสมด็อกเตอร์เรชิโอผสมเจียวชิวเข้าไปทีนึงครับถ้าคุณมี E2 หมายถึงผสมเจียวชิวที่เอาไปเล่นกับทีมแอคเกรอนเข้าไปนะส่วนตัว Light Cone ประจำตัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับมันดีแล้วก็มันแรงและมันได้ crit rate 15% แถมมันไม่สนใจ defense 54% ซึ่งมันเยอะโคตรๆครับเงื่อนไขก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะว่าเราแค่โจมตีต่อเนื่องเราก็ได้ตัว stack มาแล้วคือมันได้ stack ละ 27% นะครับเรื่อง damage เนี่ยถ้าคุณดูในจอคุณจะเห็นว่าแม่งต่างโคตรถ้าเทียบกับ Light Cone อันอื่นไม่นับของดรเรชิโอนะครับแต่ว่าดรเรชิโอมันจะมีเงื่อนไขเรื่องมอนต้องเตะ debuff แต่ถ้าเรามองในเรื่องของการที่คุณจะเปิด1ทองแล้วก็เพิ่มอีกหน่อยนึงแล้วก็ไปยกมือไหว้ให้มันไม่หลุด rate Robin จะคุ้มกว่าครับแต่อย่าลืมนะมัน 50-50 เพราะว่า Robin เนี่ยจะช่วยเร่ง action ของพวกคุณขึ้นมาได้ทั้งทีมมันทำให้เราสามารถเล่น Pure Fiction ได้สบายขึ้นเยอะมากๆครับส่วนดรเรชิโอที่คุณเห็นอยู่ในจอเนี่ยมันเป็นกรณีที่มีการ debuff ไปแล้ว3 debuff นะครับถ้าไม่มี debuff เนี่ยของดรเรชิโอมันไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้น่าใช้ขึ้นมาเลยส่วนของเซเล่มีคนถามเยอะผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับจะอยู่ที่ 70.8%ครับแต่ถ้าเรามองดูแล้วยังไงมันก็ต่างจากประจำตัวครับส่วนกรณีของตัวสู้ฉาง stack เต็มเนี่ยมันดูดีนะครับ 78.2% แต่ปัญหาของตัวสู้ฉางคือพอคุณเปลี่ยนมอนปุ๊บมันก็จะนับ stack ใหม่ครับผมนั่นแหละครับปัญหาของสู้ฉางมันเลยจะเสียประโยชน์ในเรื่องของความยืดหยุ่นในการเปลี่ยน monster ไปเรื่อยๆเช่นในพวก Pure Fiction เนี่ยคุณเปลี่ยนตัวตีไปเนี่ยอันนี้มันจะไม่ค่อย work ครับการไปใช้เรือมันก็จะตอบโจทย์ได้มากกว่าอันนี้ก็ดูเอาละกันครับว่าคุณมีอันไหนที่น่าใช้งานบ้างแต่ละอันก็มีเงื่อนไข condition ใช้งานที่แตกต่างกันมากพอสมควรเลยครับส่วนประจำตัวเนี่ยมันแรงฉีกขึ้นเยอะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องของความถี่ครับ Robin จะช่วยเรื่องความถี่ได้เยอะมันเลยทำให้เราสามารถ action ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเป็นตัวละครที่โจมตีมอนเดี่ยวการที่มี Robin แล้วทำให้เราสามารถกดท่าไม้ตายได้ถี่ขึ้น action กันได้ถี่ขึ้นและทำให้เราสามารถตีมอนได้หลายตัวเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับเมื่อเทียบกันกับการที่เราเปิด Light Cone ประจำตัวเพื่อเสริม damage เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มค่าขนาดนั้นสำหรับการที่เจอมอนเยอะๆครับส่วนเรื่องของความต่างระหว่างการที่คุณมีประจำตัวกับใช้ตัวเฮอร์ต้าขัด5นะครับอันนี้ผม test มาให้แล้วนะที่ตัว MOC 12 ห้องบนนะครับทีมก็ใช้เป็นทีมโมเจอบวกกับลักเกอร์แล้วก็บวกกับมาร์ชนะครับจบ cycle เท่ากันครับฮะอะไรนะครับพี่ว่าอะไรนะครับพี่มันจบ cycle เท่ากันครับอยู่ที่ 2-3 แล้วแต่เรื่องคีนะครับคุณพอดีผมทำคีร้อยไม่ได้นะเหตุผลก็อย่างที่บอกไปเลยครับแรงอยู่แล้วครับพอถ้าไม่ตายมันแรงมากอยู่แล้วเนี่ยการได้ความถี่มันเลยช่วยได้มากกว่าซึ่งความถี่ก็ได้จากการที่คุณเปิด Robin มันเลยทำให้ Robin มีภาษีมากกว่า E1 หรือ Light Cone ประจำตัวนั่นเองครับอ้าวพี่อย่างนี้คือพี่มาขาย Robin นะเด้คือมี Robin และภาพมันเปลี่ยนใช่แต่ไม่มีมันก็เล่นได้ครับเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่า Robin เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทีมโจมตีต่อเนื่องโดยเฉพาะเลยณปัจจุบันเนี่ยหลักๆเราก็จะเจอทีมที่เน้น damage โจมตีต่อเนื่องทีมที่เน้น damage จากท่าไม้ตายอย่างแอคเกอรอนทีมที่เน้น damage จากการทำเบรกหรือว่า super break อย่างไฟฟลายซึ่ง Robin เนี่ยก็จะเป็นตัว support ประจำตี้ที่เป็นตี้กรณีแบบนี้อยู่แล้วแต่ใช้ตี้แบบอื่นได้ด้วยนะคุณเพราะมันมี damage แถมนะคือถ้า action กันถี่ๆยังไง Robin มันเทพอยู่แล้วครับเพราะว่ามีทั้ง buff damage มีเร่ง action แต่ว่าการเร่ง action เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องฝึกแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจให้ดีครับมันมีผลกับการเล่นเยอะมากๆแล้วก็ทำให้สวิงได้เยอะมากๆครับแต่อย่างที่บอกแหละครับว่าไม่มีมันก็เล่นได้ครับอย่างทีมถูกเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันครับก็จะเป็น Feixiao บวกกับพวกสีดาวล้วนเลยนะก็คือน้องมาร์ที่แจกฟรีกาลาเกอร์ที่คุณน่าจะโดนไฟเออร์ไฟตกมากันหมดน่าจะมีติดกันมาอยู่แล้วแล้วก็โมเจอที่อยู่ในตู้ Feixiao ด้วยกันเองเนี่ยก็สามารถเล่น MOC แบบทีมของถูกนะย้ำอีกทีว่าทีมของถูกนะจบใน 2-3 cycle ได้ครับอย่างตอน test เนี่ยผมทำไปที่3 cycle ทำ speed ปกติก็คือทำที่134 143 ส่วนกรณีที่ผมทำ2 cycle เนี่ยอันนี้คือผมทำ speed ที่150ถึง160ครับแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้ stack ของตัวมาร์ชและก็โมเจอในแบบที่คิดวิเคราะห์แยกแยะมามากขึ้นมันก็เลยสามารถจบได้ที่2 cycle เพิ่มขึ้นมาได้ครับหรือแม้แต่ห้องล่างอย่างพี่ Aventurine ก็สามารถจบได้ใน3 cycle เช่นเดียวกันนะครับด้วยทีมแบบนี้ส่วน Pure Fiction เนี่ยทีมถูกก็สามารถทำ40,000 ได้แต่คือ มันต้องมี Robin เข้ามาแทนสักคนหนึ่งครับ ถ้าไม่มี Robin เนี่ยตัว Feixiao จะเล่นไม่ไหวครับใน Pure Fiction คือมันเล่นได้แหละครับ แต่ว่า buff มันต้องอวยหน่อยครับ ไม่งั้นมันจะสามารถเก็บ 40,000 ได้ยากครับหมายถึงถ้าคุณตั้งเป้าเจ้า 40,000 เลยนะครับ ส่วน Apocalyptic Shadow เนี่ยไม่มีปัญหาครับ คอนเทนต์มันเหมาะสมอยู่แล้วครับ ทีมสูงสุดยังทำแต้ม1,300ถึง1,500แบบ easy game easy life เลยครับ แต่ว่าเงื่อนไขคือคุณต้องทำ1,300บวก 2 ห้องนะ มันถึงจะได้ดาวครบ ฉะนั้น Apocalyptic Shadow เนี่ยผมคิดว่าอนาคตก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่า Pure Fiction เนี่ยมีแน่ๆ ถ้าคุณไม่เปิด Robin นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีทีมอื่นอยู่แล้วคุณก็ทีมอื่นไปเล่นนะ ก็เลือกทีมตามที่ buff มันอวยคำถามแล้วอย่างนี้ support ตัวอื่นจะมีตัวอะไรใช้ได้บ้างล่ะคำตอบคือ Sparkle ใช้ได้ Ruan Mei ใช้ได้โบเดใช้ได้ครับ ใช้ดีหมดเลยครับ เพอเพออาจจะจบ MOC ได้ใกล้ๆกันครับ อาจจะห่างกัน1 cycle หรืออาจจะห่างกันไม่ถึง1 cycle ได้ครับ ส่วนเจียวชิวเนี่ยก็ใช้ดีครับสำหรับคนที่เปิด Light Cone ประจำตัวของ Feixiao นะ เพราะว่าตัว Light Cone ของตัว Feixiao เนี่ยจะเป็นการไม่สนใจ defense มอนครับซึ่งเราก็ได้ขาดตัว debuff ประเภทที่เป็น vulnerability ครับซึ่งตรงนี้จะได้จากตัวเจียวชิวแบบแน่น ๆ เลยครับมันเลยทำให้มอนก็คือจะไส้ขาดไปเลยครับเพราะว่าเรามีทะลุ defense แล้วก็เจียวชิวมีทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น ซึ่งมันเป็น debuff คนละช่องกันนั่นเองครับก็อยากได้ละเอียดกว่านี้มีเปอร์เซ็นต์เทียบอยู่ที่คลิปเจียวชิวกดที่กราฟมุมขวาบนก็ได้คุณไปย้อนดูเอา ส่วนทีมแพงและทีมที่แรงที่สุดจากที่เช็คมาเนี่ยก็จะเป็นทีม Happy Meal ครับที่เราจะเอา Feixiao มาแทนดรเลเชียวครับก็คือ Feixiao โทปาส Robin และก็ Aventurine ครับอันนี้จบทุกคอนเทนต์ easy เพราะว่ามันคือทีม Happy Meal ครับแต่แม่งเป็น Happy Meal ที่แพงครับคือถ้าเรามองแอคเกอรอนเนี่ยเราจะต้องการตัวละคร 5 ดาวอยู่แค่ 2 ตัว 1 ก็คือแอคเกอรอนและ 2 ก็คือเจียวชิวครับถ้าเราไปคุยถึง Happy Meal ที่เป็นทีมทำลายล้าง เราก็เลยต้องการตัวละคร 5 ดาวแค่ 2 ตัว ก็คือ Ruan Mei กับไฟฟลายครับแต่ของ Feixiao จะแพงกว่าเพื่อนครับสล็อตที่จริง ๆ แล้วไม่ซีเรียสเนี่ยคือสล็อตที่เป็น Aventurine กับโทปาสครับสองตัวเนี้ยคุณใช้ตัวอื่นแทนได้ไม่ peak เท่านี้ก็จริง แต่ว่าใช้แทนได้ แต่ Robin กับ Feixiao เนี่ยเป็น key หลักนะครับ ฉะนั้นถ้าให้มอง Happy Meal จริงๆเนี่ยมันคือ 2 ตัว แต่ถ้าคุณรักคุณชอบคุณอวยคุณใส่สุด คุณไป 4 ตัวได้ครับโทปาสสามารถแทนด้วยน้องมาร์ทลานจินตภาพนะคุณ โมเจอได้เลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนสล็อต Aventurine เนี่ยคุณก็ใส่ตัวละคร support ที่สามารถตีมอนได้ไปก็แล้วกันครับก็กาลาเกอร์นั่นแหละสามารถ action ได้ถี่ที่สุดละแต่ฟูเซียนก็ใช้ได้นะคุณ แต่ว่ามันไม่ได้เท่ากาลาเกอร์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโดนมอนตบตายก็ฟูเซียนเถอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อครบ 4 ตัวเนี่ยมันศูนย์ cycle ได้แบบสบายๆเลยครับที่ห้องบน ส่วนห้องล่างเนี่ย Aventurine เราจะสามารถจบไปที่1 cycle ครับแบบที่ของไม่ได้เทพมากแล้วก็คนเล่นไม่ได้เทพมากนะครับถ้าคนเล่นเทพมากปุ๊บมาเขาก็ไปศูนย์ได้ละมั้งส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับก็คือทีมที่เราเอาโทปาสแล้วก็เอา Aventurine ออกเป็น Happy Meal แบบใช้ 5 ดาวแค่ 2 ตัวเหมือนกรณีกับไฟฟลายและก็แอคเกอรอนสภาพก็จะเป็นแบบที่คุณเห็นเลยครับว่ามันจบได้เท่าไหร่โอเคเลยครับผมเร่งมาให้ดูแค่ตอนจบ แล้วก็ขึ้นเทคไว้ให้ เพราะว่าถ้าให้ดูหมดคลิปมันจะยาวจนเกินไปเข้าใจผมด้วย แต่จริงคุณก็เจอ footage นี้อยู่ในระหว่างที่เรากำลังคุยกันอื่น ๆอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าคุณก็กอดูแล้วกันนะคุณเข้าใจผมด้วยนะคือผมไม่รู้จะหาที่ตรงไหนยัด footage ให้คุณแล้วตอนนี้ ต่อไปเรื่องของ relic นะครับตัว relic เนี่ยบอกเลยว่า เกมอวยจัดอวยฮิปหาย จัดมาให้ทั้งเซต4แล้วก็เซต2เลยครับ อย่างเซต4เนี่ยแค่ชื่อเซตก็คือของน้องแล้วครับ The Wind Soaring Valorous ครับ เซตนี้เนี่ยของน้องโดยแท้จริงครับ เพราะว่าน้องเนี่ยต้องการ cri rate เซต4ให้ cri rate คุณเพิ่มอีก 6%แล้วก็การโจมตีต่อเนื่องทำให้ท่าไม้ตายของคุณแรงขึ้นอีก 36%ของใครอ่ะก็ของน้องอีก หากันตั้งนาน และไม่ต้องห่วงนะครับ น้องออกโจมตีต่อเนื่องตลอดเวลาครับ เท่ากับไอ้ buff ท่าไม้ตาย 36%เนี่ย uptime 100%ครับยังไงก็ติดครับส่วนกรณีที่คุณเกลือคุณจะยำเนี่ยคุณดูเปอร์เซ็นต์เอาในจอที่คุณเห็นเลยครับว่าคุณยำแบบไหนตัวเปอร์เซ็นต์ damage จะแตกต่างกันยังไงบ้าง คือผมร่ายหัวข้ออื่นไปเยอะมากแล้ว หัวข้อนี้ขออนุญาตไม่ไล่ชื่อเซตคุณดูรูปแล้วไปตัดสินใจเอาก็แล้วกันนะครับแต่แปลว่าเซต4อย่าง Wind Soaring Valorous ให้ผลเยอะที่สุดแล้วครับ อย่าใส่4โจมตีต่อเนื่องนะโว้ยต่อไปคือจักรวาลประดับครับ ก็ของน้องอีกแล้วครับ ถ้าคุณมองไปที่ลูกแก้วดูยังไงก็รู้แค่ชื่ออย่างใช่เลย ชื่อเซตก็คือ Duran Dynasty of Running Wolves ครับเซตนี้ก็คือของ Feixiao เลยครับ คือน้องเป็นจิ้งจอกก็เลยคล้ายๆหมาป่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะคือผมก็ไม่รู้ดิเอาเป็นว่ามันดูใช่ของน้องก็แล้วกันครับ คือไอ้เซตเนี้ยยังไงคุณ follow up attack 5 ครั้งอ่ะไม่ยากหมดแล้วครับมันง่ายมาก ซึ่งพอคุณทำครบทุกอย่าง everything jingle bell เนี่ยคุณจะได้โบนัสความเสียหาย 25%แล้วคุณก็ได้ critical damage อีก 25%ขอโทษนะครับ ขออนุญาตหยาบคายหนึ่งนะครับ เยอะเฮียเฮียแต่ว่าถ้าคุณนำไปเปรียบเทียบกับเซตเก่าเนี่ยอย่างตัวเซตไอเนอร์ซาซอโตเนี่ยมันจะไม่ได้ต่างกันเยอะมากครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่แล้วคุณก็ใส่เซตเก่าไปได้เลย เพราะว่าตัวไอเนอร์เนี่ยมันให้ crit rate ครับมันจะทำให้คนที่ทำ crit rate มีปัญหาเนี่ยการเลือกไอเนอร์เนี่ยเผลอๆทำให้แรงกว่าได้นะครับคือในรูปที่คุณเห็นเรียงเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน balance มันแล้วไงแต่ถ้ามันไม่ได้ balance มาเนี่ยไอเนิร์ดมันจะช่วยเรื่อง crit rate คุณได้เยอะนะคือ damage มันต่างกันไม่เยอะมากครับพอเวลาทำเป็น percentage เทียบออกมาแล้วแบบหลังจากที่ balance อะนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับไอเนิร์ดที่เขียนว่าจะให้โจมตีต่อเนื่องกับท่าไม้ตายแรงขึ้น 15%เนี่ยมันไม่ซ้อนกันนะครับคุณได้แค่ 15 นะย้ำอีกทีนะครับมันไม่ซ้อนนะคุณได้แค่ 15 นะ เช็คแล้วนะครับ เพราะว่าตอนหยุดรี่มันก็ได้แค่ 15%นะ ฉะนั้นคุณก็เลือกเอาละกันครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีไอเนิร์ดของดีๆอยู่แล้วก็ลองคุยมาใช้ดูได้ มันต่างกับตัว Duran Dynasty of Running Wolves ไม่เยอะครับ แต่ว่าของใหม่ดีกว่า แต่มันทำให้ cri rate สูงยากกว่า เพราะมันไม่ได้บวก cri rate นะครับ ส่วนเซตอิซูโมะเนี่ยจะเป็นเซตที่เหมาะที่สุดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง cri rate ครับ เพราะว่ามันให้ cri rate สูงที่สุดแล้วจะได้ 12%โดยเงื่อนไขก็คือเพื่อนต้องเป็นล่าสังหารครับสักคนหนึ่งและเดี๋ยวคุณจะได้เอง ATK 12 กับ crit rate 12%ครับแต่ว่ามันเบานะ แต่ว่ามันแก้ crit rate ได้ดีมากเลยนะ ส่วนเรื่องของ option หลักนะครับรองเท้าเนี่ยควรเป็นรองเท้า speed เสื้อเนี่ยควรจะทำ balance critical ครับเชือกห้ามใส่พลังงานเพราะถ้าไม่ตายน้องไม่เกี่ยวกับพลังงานนะครับ ATK เท่านั้น และลูกแก้วเนี่ยเป็นโบนัสความเสียหายลมครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปน้องตรงไหนที่ผมตกหล่นหรือว่าข้อมูลผมยังไม่ละเอียดพอเนี่ยยังไงก็ฝากเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วก็เอาไปพิมพ์ปักหมุดไว้ให้เลยทีเดียวเพื่อที่เพื่อนๆคนอื่นๆที่มาตามดูคลิปที่หลังจะได้ดูคอมเมนต์ปักหมุดกันแล้วเข้าใจในส่วนที่ผมตกหล่นไปขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขออภัยสำหรับข้อมูลบางส่วนที่อาจจะยังไม่ละเอียดพอสำหรับใครๆหลายๆคนด้วยนะครับส่วนเรื่องคลิปเนี่ยต่อไปเนี้ยเรื่องเปิดเหอะเปิดไม่นะเนี่ยมัน น่าจะไม่ใช่เปิดเหอะหรือเปิดไม่นะแท้ๆแล้วครับมันน่าจะต้องมี requirement แปะมาด้วยอย่างเช่นคลิปนี้มันก็จะเป็นเปิดเหอะถ้าเกิดว่าคุณมี Robin หรือว่าคุณจะเปิด Robin ด้วยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันเริ่มมี connection มากขึ้นในตัวเกมครับแล้วก็เกมมันเริ่มมีตัวละครเยอะมากๆแล้วต่อให้เก่งมากอย่าง Feixiao ไม่ได้ไม่เก่งนะครับเก่งมากเพียงแต่ว่าหลายๆคนก็จะมี Happy Meal แล้ว2เซตซึ่งก็คือเซต Super Break แล้วก็เซต Acheron บางคนมี 3 เซตคือเซต Follow Up Attack แถมบางคนเนี่ยใช้ Dr. Ratio Topaz กันอยู่แล้วด้วยหมายถึง Dr. Ratio Topaz แล้วก็ Robin เนี่ยนะจะไปมองว่าจะเปิดมาอัปเกรดทีมนี้ดีไหมคือมันดีขึ้นเลยครับการที่เอา Dr. Ratio ออกก็ใส่ตัวอื่นมันดีขึ้นครับเพียงแต่ว่ามันเหมือนคุณทำทีมไปแล้วอะครับบางทีคุณก็ไม่ได้อยากจะจ่ายตังค์เพิ่มอะถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าถ้ามี Robin มันเป็นเปิดเหอะนะแต่ถ้าคุณล่อแบบมี Dr. Ratio แล้วมี Light Cone ประจำตัว Dr. Ratio แล้วด้วยมันก็อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยทำมาขนาดนี้แล้วนะครับพี่ยังเอาผมอีกคำตอบก็คือจริงๆแล้วถ้าคุณจบคอนเทนต์แบบไม่มีปัญหาครับมันก็ไม่ต้องเปิดหรือต่อให้คุณจบคอนเทนต์ได้แต่ว่ามันไม่ได้ดาวครบเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสิ่งตอบแทนที่เกมให้กับเราหลังจากที่เราจบคอนเทนต์ end game จนครบเนี่ยกับไม่ครบหมายถึงจบแต่ว่าได้ดาวไม่ครบนะครับมันก็แค่เศษเพชรครับต่อให้คุณได้เต็มมันไม่ได้ช่วยคุณสามารถเปิดกาชาได้เยอะขึ้นเลยมันน้อยมากต้องหลายๆ patch มันถึงจะมีค่าถ้าคุณจะต้องเหนื่อยนั่งหาเงินมาเติมเกมตลอดเนี่ยซึ่งจริงเกมเป็นเกมฟรีแต่เราเปิดกาชาจนเราเสียเงินกันเยอะมากนะครับก็ไม่ต้องเปิดครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเกมตอนที่คุณเล่นเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับคอนเทนต์ end game ก็เล่นเอาสนุกก็พอครับไม่จำเป็นต้องเล่นจนจบดาวครบก็ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันทำให้คุณอึดอัดมันทำให้คุณเสียเงินเพิ่มบางทีเกมมันอาจจะกลายเป็นเกมแพงสำหรับคุณแล้วคุณอาจจะไม่อยากเล่นเกมต่อก็ได้นะครับอย่าไปตั้งเป้าว่า end game ต้องจบครบทุกอย่างเอาเป็นว่าเล่นผ่านได้ผมว่าโอเคแล้วนะอย่าไปซีเรียสมากครับแล้วเกมเขาก็มีวี่แววจะขยาย end game กันไปเรื่อยๆนั่นแหละฉะนั้นก็ถ้าคุณตามตลอดทุก patch ผมว่าเหนื่อยเอาตามที่คุณสะดวกใจดีกว่าไม่ต้องไปนั่งเปิดตามทุกตัวหรอกครับเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นคุณครับสุดท้ายได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ